สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกันช่วงก่อนนอนนะครับค่ำคืนวันที่ 24 กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับเพราะตอนแรกก็กะว่า process ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทดสอบใช้งานตัวจอมอนิเตอร์นะครับที่ใช้ได้ทั้งทางฝั่ง PC แล้วก็ทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลของ Cooler Master เนี่ยจะเสร็จทันนะครับแต่ ก็ต้องขยับไปคาดว่าในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาจอมอนิเตอร์อยู่ก็เตรียมรับชมกันได้นะครับรีวิวกันแบบเต็มๆนะครับของตัวจอมอนิเตอร์ที่ใช้ทั้งฝั่ง PC แล้วก็เครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับทั้ง PS5 Xbox Series Nintendo Switch ได้หมดแน่นอนนะครับครับก็เรียกว่าเมื่อกี้นะครับผมพยายามเปลี่ยนแล้วนะเพื่อนๆเปลี่ยนเลยแหละนะครับกับการที่กินทุเรียนนะครับที่เพื่อนๆเห็นผมไปวัน2วันเนี่ยที่จังหวัดระยองที่ถือเนี่ย ผมเองไม่ได้กินนะเพื่อนๆเพราะตัวผมเองเนี่ยจะบอกว่าไม่ชอบเลยก็ว่าได้นะครับกับผลไม้ที่ชื่อว่าทุเรียนนะครับแต่ถามว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นเนี่ยจะฝืนกินเนี่ยกินได้ไหมกินได้นะครับกินได้แต่ว่าแทบจะนับครั้งได้เลยทั้งชีวิตนี้ว่าได้กินทุเรียนเนี่ยแบบสดๆนะไม่ใช่เป็นทุเรียนแบบพวกแบบนี้ ทุเรียนทอดอะไรแบบนี้ไม่นับนะทุเรียนทอดเนี่ยผมกินได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าทุเรียนแบบสดๆออกมาจากต้นแบบเนี้ย ส่วนมากนับครั้งได้เลยทั้งชีวิตเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เกิน3ครั้งนะ3ครั้งนะ รวมกับครั้งเมื่อกี้ก็เป็นครั้งที่4ผมคาดไว้ว่าประมาณนั้นเลยนะเพื่อนๆก็ถือว่าก็โยงเข้ามาในตัวคลิปเนื้อหาวันนี้ได้แหละนะครับว่าเราเองเนี่ยที่เป็นเกมเมอร์เนี่ยเราเองพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วนะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของการเล่นเกมนะครับเพราะตอนแรกที่ผมเอาทุเรียนมาเนี่ยผมก็กะคิดเหมือนกันนะว่าจะเอาติดมาเนี่ย ทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับเพราะว่ารอบข้างผมเองเนี่ยทุกคนกินทุเรียนกันเกือบหมดนะญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมีแต่ตัวผมนี่แหละที่แบบ ไม่ได้ เซโนนะครับกับทุเรียนนะครับแต่ครั้งเนี้ยเราเองก็ ขอหน่อยแล้วกันขอเข้าสู่วงการเลยแล้วกันนะครับในเมื่อรอบข้าง รายล้อมมาคะยั้นคะยอแทบจะทุกปีนะครับว่าเมื่อไหร่ที่จะเข้าสู่สังคมวงการกินทุเรียนนะครับเพราะทุกคนเนี่ยก็หาสรรหากันนะครับช่วงนี้นะครับก็โอเคผมพร้อมแล้วนะครับเรียกว่าเมื่อกี้ ลองพยายามดื่มด่ำไปนะครับประมาณ5นาทีแหละ นะครับพูหนึ่งนะ พยายามดื่มด่ำชะนีนะครับถ้าจะไม่ผิดเลยนะครับดื่มด่ำเข้าไปก็ลองดื่มด่ำเข้าไปก็รู้เลยว่าอร่อยจริง นะครับถึงกลิ่นมันจะแรงอยู่นะครับแต่พอกินเข้าไปเรื่อยๆก็เริ่มดื่มด่ำไปแล้วแล้วก็เริ่มมโนไปเลยนะว่าโอ้โหนี่ถ้ารสชาติแบบนี้นะ เป็นรสชาติที่สับออกมาจาก ผ่าออกมาจากลูกมาเลยนะเหมือนกับวันที่ผมไปที่ระยองเมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาสดๆเหมือนกับที่ พ่อแม่พี่น้องญาติญาติกินกันนะครับแบบอยู่บนหน้ารถเข็นเนี่ย ผมว่ารสชาติมันดีกว่านี้แน่นอนนะครับขนาดเนี้ย ผ่านมาประมาณ1วันเต็มๆแล้วนะรสชาติยังขนาดนี้ถ้าแบบสดๆออกจากลูกออกจากตัว ลูกทุเรียนที่ปอกสดๆเนี่ยรสชาติมันจะดีขนาดไหนนะครับก็เรียกว่าครั้งต่อไปผมไม่พลาดแล้วนะ กับวงการทุเรียนนะครับและวงการวิดีโอเกมผมเองก็พยายามที่จะสื่อเพื่อนๆประมาณนั้นแหละนะครับว่าเราเป็นเกมเมอร์เนี่ยเราก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ลองสัมผัสนะครับหรือว่าเปิดกว้างกับการเล่นเกมในตัวระบบแพลตฟอร์มอื่นๆดูนะครับซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในวงการเกมเมอร์กันอยู่แล้วนะครับถึงจะไม่ได้สัมผัสตัวการเล่นเกมในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆก็ตามนะครับเล่นแต่เพียงแค่แพลตฟอร์มเดียวนะครับแต่ก็ยังคงมีบางเกมบางแนวที่ตัวเองเนี่ยไม่ชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับเกมแนว RPG เกมแนววางแผนนะครับอาจจะชอบแต่ประเภทแบบเกมแนวแอคชั่นนะครับเล่นง่ายๆนะครับ FPS อาจจะแบบไม่ได้สนใจมากนะครับแต่ถ้าหาก โดนป้ายยานะครับหรือมีการแนะนำมานะครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆบางคนก็พร้อมนะครับที่จะลองเปิดประสบการณ์ในการเล่นเกมกับแนวประเภทอื่นๆดูนะครับเพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพื่อนๆมีเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 อยู่ Nintendo Switch Xbox Series หรือว่าจะเป็น PC ก็ตามนะครับการที่จะเล่นเกมเพียงแค่ประเภทเดียวแนวเดียวเนี่ยมันก็ถือว่ามันเสียของนะครับความคุ้มค่าในการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้ 100% อย่างแน่นอนนะครับก็ลองดาวน์โหลดติดตั้งตัวเกมที่แนวที่เราเองคิดว่า เราไม่น่าจะเล่นไปติดเรื่องตรงภาษาเหรออย่ามาเอาเป็นข้ออ้างนะครับภาษานั้นผมมองว่าไม่สำคัญนะครับถึงจะยุบยับไม่เข้าใจก็ตามใช้เรื่องของตัวภาษาภาพนะครับภาษากายของตัวเกมเนี่ยพยายามสื่อนะครับหรือว่าจะดู ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ มาก่อนก็ได้หรือจะใช้ตัว Google Translate นะครับเดี๋ยวนี้มันง่ายกว่ายุคสมัยก่อนมากนะครับอยู่ที่ตัวเราเองพร้อมที่จะเปิดใจนะครับในการที่จะลองเล่นตัวเกมหรือเปล่านะครับเพราะเกมใหม่ๆเดี๋ยวนี้เพื่อนๆคนที่เป็นสมาชิกระบบต่างๆ PlayStation Plus Nintendo Online นะครับหรือว่าจะเป็นตัวPC Game Pass Xbox Game Pass เนี่ยมันมีเกมออกมาให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับถามว่าเราเองเนี่ย ได้ลองเล่นตัวเกมน้ำดีที่หลายๆคนบอกแต่เราเองเนี่ยไม่สนใจหรือยังนะครับผมก็บอกประมาณนี้นะครับว่า ลองนะครับลองนะครับดีไม่ดีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนแนวในการเล่นเกมเลยก็ได้นะครับสำหรับบางคนนะครับในเมื่อมุมมองนะครับในทางฝั่งเกมเมอร์หรือว่าทางฝั่งผู้เล่นนะครับผมเอง เปลี่ยน นะครับ ต่อไปผมก็จะเล่นเกมแนวกาชามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่า mobile ก็ตามนะครับ FPS นะครับก็จะเล่นมากขึ้น นะครับ แล้วก็ ทางผู้เล่นเกมเมอร์เพื่อนๆก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะว่าจะคล้อยตามเหมือนกับผมหรือเปล่า แต่ถ้าไม่คล้อยตามก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูทางช่อง aconztv กันได้นะครับ เมื่อเกมเมอร์เปลี่ยนแล้วคราวนี้ทางฝั่งผู้พัฒนาล่ะ หรือว่าผู้ผลิตอ่ะที่เราต้องการจะบอกเขาว่าเมื่อไหร่คุณจะเปลี่ยนสักที นะครับ กับตัวเทคโนโลยีเดิมๆนะครับ เทคโนโลยีเดิมๆที่เพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่า Joy Controller ตัวนี้แหละนะครับ ที่มันมีเทคโนโลยีเดิมๆติดอยู่มาตั้งแต่ใน generation ก่อนหน้านั้น แล้วก็มันสร้างปัญหาให้กับเพื่อนๆเนี่ยมาแบบโอ้โหเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกนะครับ บางคนเคลมไปแล้ว 2-3 ครั้งในปีหนึ่งนะครับ กับอาการจอย drift นั่นเองนะครับ ที่ใครๆก็รู้ว่ามัน drift กันง่ายเหลือเกินนะครับ ที่ผมเองก็ต้องหยิบมา แล้วก็โยงกับทุเรียนนะครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเข้ามาสู่ PlayStation นะครับ เพื่อที่จะบอก Sony นะครับว่าคุณควรจะเปลี่ยนได้แล้วเหมือนกันนะครับ กับตัวชนิดของตัวก้านอนาล็อกนะครับ ที่ยังคงใช้เป็นแบบของคาร์บอน นะครับ เป็นแบบ mechanic แบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่าตัว Joy Controller หลายๆ แบรนด์ หลายๆ ยี่ห้อ โดยเฉพาะทางฝั่ง PC นะครับเขาก็มีการพิสูจน์ออกมาให้เห็นแล้วนะครับ ว่ามันดีจริง มันใช้ได้นะครับ กับแบบชนิด Hall Effect นะครับ ที่ใช้แรงดันไฟฟ้าในการ control นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำต่างๆนะครับ ออกมาให้เห็นแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆบางคนที่มีตัว Joy Controller DualSense อยู่ที่หมดประกันไปแล้วนะครับ ขี้เกียจที่จะมานั่งซ่อมบ่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชนิด Hall Effect กันบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ทางผมเองเนี่ยก็เรียกว่าดีไว้แล้วเหมือนกันนะ มีอยู่ในโปรเจกต์แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ได้สะดวกสักทีนะครับในการที่จะเปลี่ยนเป็นแบบชนิด Hall Effect ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ อันนี้แหละก็ต้องบอกว่าเมื่อไหร่ PlayStation จะเปลี่ยนสักทีนะครับ แต่ผมก็คาดเอาไว้นะครับ ดีไม่ดีอ่ะไม่แน่ช่วง PlayStation 5 Pro นี่แหละ ที่กำลังจะออกมานะครับ อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ กับตัว Joy Controller DualSense นะครับ ที่พวกเขาเองเนี่ย อาจจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นที่2นะครับ และเวอร์ชันที่ 2 นอกเหนือจากแบตเตอรี่นะครับ ที่หลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแบตเตอรี่ของตัว Joy Controller DualSense เนี่ยอยู่ได้ไม่ค่อยนานมาก ถ้าเอาแบบใช้แบบจัดเต็มเต็ม steam นะครับ ผมตีไว้ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง อย่างน้อยต้องชาร์จสักหนึ่งครั้งแล้วนะครับ Adaptive Trigger สั่นเต็มกำลังใช้ตัวไมโครโฟนนะครับ ตัวลำโพงไปด้วยนะครับ 4-5 ชั่วโมงเนี่ย ผมเชื่อว่าร้องเตือนแล้วนะครับ ต้องชาร์จนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัว Joy Controller ของทางฝั่ง Microsoft หรือว่าของทางฝั่ง PC นะครับ จะอยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานกว่าเป็นเท่าตัวนะครับเพื่อนๆซึ่งจุดนี้แหละ 2 จุดนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่กับตัวก้านอนาล็อกถ้าให้ผมเลือกนะ ควรที่จะเปลี่ยนก้านอนาล็อกก่อนแล้วกัน นะครับ ก้านอนาล็อกก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คู่ไปเลยนะครับ ซึ่ง feedback ต่างๆ เหล่านี้เขาเองก็รู้นะครับว่าทางผู้บริโภคเองเนี่ย บ่นกันละงมนะครับ โดยเฉพาะตัวก้านอนาล็อกนะครับ ผมเลยก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่า ตัวก้านอนาล็อกของตัวนี้แหละ Joy Controller DualSense Edge นะครับ ที่เป็นตัว Pro เนี่ยราคา 6-7 พันนี่แหละตัวนี้แหละนะครับ ที่การเปลี่ยนเป็นแบบชนิด Hall Effect เนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้ว นะครับ PlayStation ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ลองมาก่อนได้เลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวก้านอนาล็อกนะครับของตัว Joy Controller DualSense นะครับ DualSense Edge ตัวนี้มันสามารถถอดออกมาได้ นะครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถทำเองได้นะครับถอดดึงออกมา เห็นไหมครับ ดึงออกมาได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบชนิด Hall Effect นะครับ ก็ซื้อมาเนี่ย บอกมาเลยนะครับว่าเป็นแบบชนิด Hall Effect แล้ว นะครับ กับตัวอะไร นะครับ ก็เนี่ยเปลี่ยนเข้าไปเลย นะครับ แต่ตัว DualSense Edge เนี่ยยังคงเป็นแบบธรรมดาอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าก็มีเพื่อนๆบางคนเนี่ย เปลี่ยน ของตัว Joy Controller DualSense Edge ที่เป็นก้านอนาล็อกเนี่ยให้เป็นแบบชนิด Hall Effect แล้วนะ เพราะว่าอย่างน้อยการแก้ไขเนี่ยการดัดแปลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายกว่าแบบตัวเดิมนะครับ ตัว Joy DualSense ตัวปกติ เพราะว่าตัวปกตินั้นมันจะต้องแกะฝาเครื่องนะครับ ถอดน็อตงัดโน่นงัดนี่ แต่ตัวเนี้ยดึงแค่ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็แงะเอาไส้ในออกนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเอาตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบ Hall Effect ใส่เข้าไปนะครับ หรือคนไหนที่ใจป๋าหน่อย นะครับ ก็ซื้อแบบนี้เลย อะไร original มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แกะซีลออก แล้วก็ทำการรื้อถอน ตัวเดิมออกเลยนะครับ แล้วก็เอา Hall Effect ใส่เข้าไป นะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทำไมโซนี่เนี่ยยังไม่เริ่มกันสักทีนะครับ ยังไม่เริ่มสักทีนะครับ หรือว่ารายได้ตรงส่วนเนี้ยอะไรตรงส่วนเนี้ยยังคงแบบโอ้โหหอมหวาน นะครับ หอมหวานอยู่นะครับ ซึ่งเราเองก็คาดเอาไว้นะว่า PlayStation 5 Pro เนี่ยมันน่าจะมาด้วยฟีเจอร์ของตัว Joy Controller DualSense เวอร์ชันที่ 2 สักทีนะครับ สักทีนะครับ ผมเชื่อไว้แบบนั้นนะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ว่า ใช้ Hall Effect แล้ว นะครับ มันก็ไม่ได้ดีมากกว่าแบบธรรมดา ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะ เพราะเพื่อนๆบางคนเนี่ยยังไม่ได้สัมผัส หรือว่ายังไม่ได้รู้นะว่ามันจะทนจริงหรือเปล่านะครับ มันจะ drift เหมือนกับตัวปกติเดิมๆอยู่หรือไม่นะครับ ก็เข้ามาแสดงข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับทราบกันได้นะครับ แต่ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยหรือจะเป็นของต่างประเทศก็ตามนะครับ เขาเริ่มที่จะ ดัดแปลงแก้ไขละ เรียกว่าขี้เกียจนะครับ ต้องมานั่ง รื้อถอนตัวก้านอนาล็อกอยู่แบบ 3 เดือนครั้ง 4 เดือนครั้งนะครับเพราะว่าตัวผงคาร์บอนเนี่ยมันเสื่อมไปตามการใช้งานจริงๆนะครับแล้วยิ่งเกมสมัยนี้ก็โอ้โหโยกกันสะบั้นหันแหลกนะครับควงกันแบบสนุกเป็นว่าเล่นนะครับมันก็ทำให้การสึกหรอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปเร็วมากกว่าการเล่นแบบปกติอยู่แล้วนะครับกับการใช้ก้านอนาล็อกนะครับ อันนี้แหละก็เรียกว่าก็โยงมากันได้นะ ทุเรียนนะครับมาสู่ การเปลี่ยนของโซนี่นะครับถ้าโซนี่เห็นเนี่ยผมเนี่ยยอมเปลี่ยนนะเพื่อนๆ <laughs> ยอมกินทุเรียนนะ บอกโซนี่เลยนะครับว่าควรเปลี่ยนได้แล้วกับ Hall Effect นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ